ทบกระเทือนกับจิตใจหรือว่ายังไงต้องขออภัยมาณตรงนี้เลย
อ่ะงั้นกันงั้นกันงั้น
เราจะพูดคุยกันเพื่อให้ทุกอย่างกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับ
เมื่อเช้าไม่ได้หยอด เงียนเงียนเยอะๆเงียนเยอะๆเงียนเงยคางขึ้นเงยคางขึ้นหลับตา
เชื่อว่าตอนนี้แต่ละคนเราติดตามข่าวมาพอสมควรรู้ในเบื้องต้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จะหยอดแล้วลืมตาเอียงขวาเอียงขวาอย่าเพิ่งคางลงเอียงขวา
อยากจะเริ่มจากความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก่อน แพรเนี่ยกับป๊อปเนี่ยเขาเป็นแฟนกันนานหรือยังครับ
เอาคางขึ้นไปก่อนเอาคางขึ้นไปก่อน เข้ายังเข้ายัง
แพรเล่า
ประมาณปีเกือบ2 ปีได้ค่ะจะเหมือนคบๆเลิกๆค่ะ
คบเลิก
ค่ะทะเลาะกันบ่อยค่ะทะเลาะกันบ่อย ก็แบบ คือแบบ ที่บ้านก็แบบว่าไม่รับรู้ในช่วงแรกค่ะ
จะใช้ทิชชู่ก็ดึงไปเลยนะพ่อใช้ได้
พอหลังๆมาก็เลยเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันเขาก็บอก เลยเหมือนว่าออกตัวว่า
เมื่อกี้หยอดตาให้คุณตานะคะ
รู้จักกันมาก่อนไหมครับ
รู้จักเป็นพี่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้าร่วมชมและยังคอยให้กำลังใจอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าแกก็ คือแบบแกติดคุกตั้งแต่หนูเป็นเด็กเลยอะค่ะ
เอาทิชชู่เช็ดเอาทิชชู่เช็ดอย่าเสื้อเช็ด
หนูเป็นเด็กหนูก็เลยไม่ค่อยเจอแก
เดี๋ยวติดเชื้อเอ้ย
แล้วแกก็ออกมา แล้วแกก็เข้าไปอีก
เสื้อผ้า
พอออกมารอบล่าสุด ก็ มาคุยกับแพรค่ะ
ซับขึ้นไปตรง
เริ่มเป็นแฟนกันเป็นแฟนเขาเป็นสามีภรรยาไหม
มุมตา
ไม่ค่ะ
เป็นแฟนคบกันเฉยๆไปไปมา
โทรกันไปมาหากัน
สวัสดีค่ะขอบคุณ 1,000 ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กับ ป๊อปที่รู้จัก ใช่ไหมครับ สองคนนี้เขา อยู่ด้วยกัน ที่บ้านในสวนเหรอครับหรือว่ายังไง
ที่บ้านสวนค่ะ น้องก็มานอนที่บ้านแม่เขามานอนที่บ้านแม่บ่อยบางทีก็ไปนอนที่บ้านสวนค่ะ
เรารู้จักทั้งสองคนใช่ไหมครับ
รู้จักทั้งสองคนเลยค่ะ
ตอนที่คบกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือ ตอนที่คบกันก็ รักกันบ้างทะเลาะกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ คือบ๊อบจะอารมณ์ร้อนเพราะบ๊อบกินเหล้าแล้วก็อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ากันถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
คือก็ทำร้ายร่างกายกันบ้างค่ะ
บอกว่าบ่อยบ่อยครั้ง ถ้าเกิดในหนึ่งสัปดาห์
ก็4-5 ครั้งเลยค่ะในแต่ละครั้งค่ะในแต่ละอาทิตย์
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ได้ทางคุณแม่ทราบไหมครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณที่แชร์ให้นะคะขอบคุณค่ะ
ไม่
ตอนนั้นเราลูกสาวได้เคยปรึกษากับทางเราไหมครับว่าคบกับป๊อปเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าเขามีพฤติกรรมยังไงบ้าง
พ่อจ๋า พ่อจ๋าอย่า
พอพักหลังนี้ลูกก็บอกว่าอยากเลิก
ตาคุณตาจะกินส้มนะจ๊
บอกว่าอยากเลิก
อยากเลิกก็คือบอกเลิกไปเลยแหละแต่พ่อเขาปล่อย
ะ คุณตากำลังจะกินส้มนะคะ
แบบตามมาหรือว่ายังไง
ใช่
คุณตาทานข้าวอิ่มแล้ว
ไม่ปล่อยแล้ว
กำลังจะกินส้มค่ะ
คุณแม่ปล่อย ยังไง
คือไม่ยอมเลิก คือบอกยังราวี
ยังไงแล้วเคยบอกว่า ถ้าเลิก กับบ๊อบถ้าเลิกกับเขานี่ก็คือ เขาจะฆ่าทิ้งอะค่ะ
เขาบอกอย่างนี้
ค่ะแพรเป็นคนบอกกับหนูเอง
แพรเป็นคนพูดให้พี่
แพรเป็นคนพูดให้พวกหนูฟังค่ะ
วันที่แพรบอกเป็นวันเดียวกันที่แพรพูดเรื่องนี้แพรจะเป็นคนไม่ค่อยพูดจะเก็บกดทุกอย่างไว้คนเดียว วันนั้นที่แพรบอกตัดสินใจบอกทุกคนบอกยายบอกพ่อบอกทุกคนว่าเลิกจะเลิก คือวันเดียวกันที่พ่อเข้าไปเตือนบ๊อบ ว่าอย่าทำแบบนี้อีกทำไมถึงทำแบบนี้กับแพรกับแพรกับแพรนั้นอย่างนี้ค่ะ ก็คือวันที่แพรจะชอบเล ให้พี่แพรวกับแพรฟังจะไม่ค่อยพูดเรื่องแฟนให้พ่อกับแม่ฟัง
เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบข้อมูลค่อนข้างลึกอยู่พอสมควร แพรเล่าให้ฟังขนาดไหนครับว่าในช่วงเวลาที่คบกัน โดนอะไรบ้างถึงขั้นอยากจะเลิก
เห็นเลยค่ะคือที่บ้านก็มี
หมายถึงเราเห็นว่ามีแพรเหรอครับ
ลูกเขาก็เห็น
ลูกเขาก็เห็นด้วย
ยายเห็นค่ะ
ต้องย้อนนิดนึงว่าแพรเนี่ยเคยมีครอบครัวมาก่อนใช่ไหมครับมีลูกสองคน แล้วลูกอยู่กับใครครับ
ลูกอยู่กับแพรค่ะ แพรเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดก็มี ตากับยายมีพ่อกับแม่ค่ะช่วยเลี้ยง
คือแพรเนี่ยก็มีลูกอยู่ที่บ้านนั้นด้วยและป๊อปก็อยู่ที่บ้านนั้นด้วย ถูกต้องไหมครับ
ก็ไม่ได้อยู่ค่ะก็ไปมา มากินข้าว
ไปมาแต่ไม่เคยค้างที่บ้าน
ไม่ได้มานอน
บ้านไปนอนก็คือบ้านสวน
อ๋อเดี๋ยวก่อนทำความเข้าใจไปก่อนคือ แพรเนี่ยอยู่สองที่ก็คืออยู่ที่บ้านสวนด้วยแล้วก็อยู่ที่บ้านคุณแม่ด้วย แล้วลูกเนี่ยอยู่กับ
ส่วนหนึ่งมาตั้งแต่การออกแบบนะครับว่าในการออกแบบเนี่ยชาวบ้านไม่ได้รู้หรอกครับว่า ทางภาครัฐเนี่ยจะจัด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาทานส้มนะคะ